ตามไปดูกรณี2หนุ่มนะคะที่ตามท่านนายกไปที่จังหวัดระยองแล้วก็ออกมาชูป้ายบอกว่ากาดอย่าตกพ่องงเนี่ยแล้วก็มีคำหยาบอีก2 ป้ายด้วยกันนะคะซึ่งล่าสุดมีการไปตรวจสอบข้อมูลและพบว่า2หนุ่มรายนี้เนี่ยมักจะเคลื่อนไหวทางการเมืองจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าหรือจะเคลื่อนไหวลักษณะนี้เพื่อนำมาโจมตีทางการเมืองหรือไม่เนี่ยนะคะสำหรับ2หนุ่มนี้ก็คือนายพานุพงษ์จาดนอกและนายณัชนนท์พยัคฆ์พันธ์2แกนนำกลุ่มเยาวชนภาคตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยค่ะที่ไปถูกตำรวจคุมตัวขณะชูป้าย2ป้ายนี้นะคะในระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดระยองพอไปเช็คข้อมูลแล้วเนี่ยก็พบว่าทั้งคู่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองในลักษณะต่อต้านรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องทั้งการจัดชุมนุมแฟลตม็อบหน้าหอนาฬิกาตลาดเทศบันเทิงที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองเรียกร้องเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านความอยุติธรรมในสังคมไทยต่อต้านเผด็จการและการคุกคามประชาชนมีการจัดกิจกรรมใครสั่งอุ้มวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ไปเรียกร้องกระทรวงศึกษาธิการขอให้ดำเนินการกับครูที่ละเมิดสิทธิ์ทำร้ายล่วงละเมิดทางเพศและกล้อนผมเด็กค่ะ
ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนะคะทั้งคู่ก็ไปที่ สภาเนี่ยนะคะมีการไปยื่นร้องเรียนกับกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนโดยมีคุณรังสิมันต์โรมนะคะเป็นสสพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นโฆษกของกรรมาธิการชุดนี้มีคุณช่อพรรณิกาวานิชก็เป็นที่ปรึกษาของกรรมาธิการชุดนี้มาเป็นตัวแทนในการรับหนังสือของทั้งคู่นะคะก่อนที่เวลาต่อมาคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะโพสต์ภาพทั้งสองหนุ่มในลักษณะคารวะทั้งคู่แล้วก็บอกว่าขอคารวะสองผู้กล้าจากระยองครับแฮชแท็กคนระยองไม่ยอมจำนนแล้วก็เป็นภาพนายธนาธรยกมือคารวะหนุ่มทั้งสองเนี่ยนะคะซึ่งก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะทำแบบนี้เนี่ยมีใครอยู่เบื้องหลังเพื่อโจมตีทางการเมืองหรือไม่ค่ะ
ค่ะขณะที่นางปิยนุชโคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องคุ้มครองสิทธิของประชาชนในการรวมตัวกันไม่ใช่ลงโทษพวกเขาเพียงแค่ออกมาใช้สิทธิ์ในเสรีในการชุมนุมโดยสงบและเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไม่ควรใช้อำนาจปิดปากประชาชนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างสงบและมีการวางข้อจำกัดที่ไม่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับการชุมนุมโดยสงบโดยอ้างการควบคุมโรคโควิด -19 มาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ควรเป็นไปอย่างสมเหตุสมผลไม่จำกัดในเรื่องของสิทธิในเสรีภาพการแสดงออกค่ะซึ่งก็มีการเน้นย้ำเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องทบทวนการใช้อำนาจฉุกเฉินเพื่อรับมือกับการระบาดของโรคโควิด -19 และไม่เลือกปฏิบัติไม่จำกัดสิทธิโดยพลการค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นเองนะคะสำหรับทั้งสองหนุ่มเนี่ยถูกดำเนินคดี4ข้อกล่าวหาด้วยกัน 1 คือความผิดฐานทำกิจกรรมที่อาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคนะคะเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน 2 คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อค่ะที่ห้ามกระทำการที่อาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะเป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อนะคะ3คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามอำนาจหน้าที่ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุหรือข้อแก้ตัวอันควร และข้อหาสุดท้ายค่ะหลบหนีไปในระหว่างที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมนะคะซึ่งก็เป็นทั้งหมด4ข้อกล่าวหาที่ทั้งทางนายภานุพงษ์และนายณัชนนท์ถูกแจ้งค่ะ
ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะเวลา 5 โมงเย็นกลุ่มเยาวชนนะคะที่ใช้คำว่าเยาวชนปลดแอกซึ่งเป็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาเขาจะนัดรวมตัวกันแล้วก็ใช้ข้อความที่บอกว่าไม่ทนอีกต่อไปนี่ค่ะได้โพสต์ข้อความนี้ผ่านทาง Facebook นะคะแล้วบอกว่าเวลาไหนกันที่เราจะออกมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไปพร้อมกับตั้งเครื่องหมายนะคะ question mark เอาไว้ด้วยเวลาที่เพื่อนๆของคุณถูกจับไปทีละคนสองคนเวลาที่พ่อแม่พี่น้องของคุณอดอยากแร้นแค้นเวลาที่เขาปลูกฝังอำนาจนิยมบ้าๆลงในเวลาเรียนของลูกๆคุณถ้ารอถึงเวลานั้นมันอาจจะสายเกินไปเรารอมากว่า 80 ปีแล้วจะต้องรอไปอีกนานสักเท่าไหร่กันเวลานี้เราไม่ทนอีกแล้ว 17 นาฬิกาเป็นต้นไป 18 กรกฎาคมนี้มุ่งตรงไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยลุกขึ้นสู้กับต้นตอของปัญหาถอนโคนเผด็จการที่ฝังรากลึกมายาวนานพร้อมกับมีดอกจันด้วยนะคะถึงการเชิญชวนในกิจกรรมครั้งนี้บอกว่าให้เตรียมหน้ากากอนามัยแล้วก็พกเจลล้างมือไปด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าอย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องของลูกหลานเราที่ต้องมาเรียกร้องความยุติธรรมไม่จบไม่สิ้นให้มันจบในรุ่นของเราค่ะนี่ก็เป็นข้อความโพสต์ชวนชวนในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าจากการข่าวเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงณเวลานี้นะคะหากจะมีการชุมนุมทางตำรวจก็ขอร้องว่าอย่าให้มีการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและการทำกิจกรรมก็อย่าไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่นเบื้องต้นเองก็ยังไม่ได้มีการทำเรื่องขออนุญาตชุมนุมมาแต่อย่างใดด้วยซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงการประกาศใช้พรกฉุกเฉินไม่มีการอนุญาตให้มีการชุมนุมอยู่แล้วตลอดจนเข้าเงื่อนไขเรื่องของมาตรการในการควบคุมโรคด้วยค่ะ
ค่ะ มีทัศนะจากคุณเทพไทยเสนพงศ์จากพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็มองว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้น่าจะเป็นระลอกที่2และหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการจัดชุมนุมในลักษณะแฟลชม็อบนะคะแต่ว่าเจอโควิดก็เลยกลายเป็นว่าจากจะจุดติดเนี่ยมันก็เลยลดน้อยลงไปก่อนกระทั่งจะมาจุดประกายกันอีกครั้งนะคะโดยคุณเทพไทยบอกว่าการนัดชุมนุมในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษารอบที่2หลังจากเคยเคลื่อนไหวในลักษณะแฟลชม็อบซึ่งกำลังจะจุดติดมาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมก็ต้องยุติลงด้วยสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งก็ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษานั้นเป็นสิทธิ์ในการแสดงออกทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ทุกฝ่ายควรจะให้ความสำคัญและก็ควรรับฟังความเห็นด้วยอย่าประมาทพลังของนิสิตนักศึกษาซึ่งเคยมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาแล้วเมื่อเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 และ 6 ตุลา 19 ขณะเดียวกันตนเองในฐานะที่เป็นสส คนที่เคยเป็นผู้นำนักศึกษามาก่อนก็จะให้ความสำคัญกับการชุมนุมและการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนิสิตนักศึกษาในครั้งนี้และจะขอใช้สิทธิ์ในการอภิปรายแสดงความเห็นใน2ญัตติด้วยกันนะคะก็จะเป็นลักษณะของญัตติด่วนซึ่งกำลังอยู่ในวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรค่ะ